โอ้โห เยอะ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 แม่มารีเข้าบ้านแล้วนะแม่เข้าบ้านแล้วมานี่มา นั้น แอบก่อน <laughs> แอบแม่ก่อนนะนู่นแม่อยู่ฝั่งนู้นนะขวัญใจแอบแม่ก่อนนะหนู เฮ้ยแม่จะมองเห็นหนูหรือเปล่านะโอ้ยอยู่กับพ่อก็เป็นอีกซิมนะเมื่อกี้ยังแบบว่า <laughs> ซนนะนะ เรียบร้อยขึ้นมาทันทีนะดูขวัญใจนะ สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องขวัญใจเมืองสุรินทร์พบกับน้องขวัญใจนะคะ ไปนอนอีกแล้วขวัญใจมาแล้วเราไปเที่ยวกัน โอ้ย ขวัญใจมาลุกขึ้นมา โน่นนะดูวัวกินหญ้าสิดูแม่เลย โอ้ยมันน่าตีไหมเนี่ยนะหยิบอะไรนะอะ เอาทิ้งเลย โอ้ ดูดิหญ้าเต็มหัวน่ะดูดิ นู่นี่นะคะขอบคุณกิฟต์สวยๆนะจากคุณแม่มิสกินะคะ นี่ ขอบคุณกระเป๋าจากแม่นิค่ะ ป้า <laughs> ดูทรงดิดูทรงดิป้าขวัญใจป้า มาเร็วมาป้าขวัญใจป้า มาเดินดีๆเดินดีๆไป ขวัญใจไปไป โอ้ รู้แล้วรู้แล้วมาเดินมาเดิน เดินมา กระเป๋าก็เอียงนะอ้าวเด็ดดอกไม้ด้วยขวัญใจอยากเด็ดดอกไม้ โอ้ยมัน <laughs> จะถึงง่ายไหมเนี่ยขวัญใจ โอ้โหกิฟก็หลุดออกแล้ว ป๊าดคุณแม่บอกว่ากิฟนี่คือใช้รายวันเลยนะ แต่ว่าใช้รายวันไม่ได้ต้องใช้รายชั่วโมงเลย เนาะ ไป คนเก่งไปกันเลยครับ เราไปออกกำลังกายกันกับคุณแม่ครับ โอ้ผมดื้อมากเลย <laughs> ขวัญดื้อมาก ออกกำลังกายกับสาวขวัญใจกันจ้า สาวขวัญใจพาเดิน <laughs> ทำไมกิฟหนูมันเหลือแค่นั้นแล้วขวัญใจ ตายแล้วนะเพิ่งก้าวออกมาจากบ้านได้ไม่นานเท่าไหร่นะ กิฟหักซะแล้ว ไปไปกันขวัญใจไป เตะขวัญเลยแม่เตะขวัญเลย มา มาบอกขวัญมา เดินกินลมชมวิว เขาให้เดินขวัญเอ้ยหนูไปอะไรนะมุดหน้ามุดหลังน่ะ นะ เหมือนคนไม่เคยออกมาเลยนะ มา กระเป๋าก็เอียงเอียง ไป วันนี้พาขวัญใจไปทุ่งนานะคะไป ดูต้นข้าว ไปนาจ้า ไป เที่ยวก่อนเที่ยวก่อน ขวัญใจสายเที่ยวอยู่แล้วไปกันค่ะขวัญใจ ป้าเดิน โอ้โหข้าวยังไม่โตเลยเพิ่งเป็นต้นกล้าเลย ไปฝั่งนี้ ไปเคียงหน้าเคียงคีก่อน ป้าหันใจ นี่ก็ฝนจะตกนะดินก็เลยเฉะฉะหน่อย ดู ขวัญใจทำไมหนูไม่หลบน้ำล่ะ ใจมอมแมมเลย โอ้นี่นะคะเดินป่าของจริงนะ <laughs> สภาพ โอ้ย ไป เดินเดินเดิน โอ้ย เนอะ ดูนะดูพากันเล่น นะพี่หยกบอกแล้วขวัญใจ เปื้อนเลยมอมแมมดูเปื้อนกระเป๋าเลย ดูสิ <laughs> ดูเด็กน้อยนี่นะเปื้อนกระเป๋าเลยไหมน่ะ นี่ ก็ขวัญใจเด้อ ป้า โอ้ยใส่กระเป๋ากี่ครั้งก็ทำกระเป๋าขาดทุกครั้ง ไป้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยขวัญเด็กดื้อเอ้ย มาขวัญใจมา เดี๋ยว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 ให้แม่กินก่อนเนี่ย ให้แม่กินก่อน
แรงล็อกไป
วันนี้พี่ควานสะพายกระเป๋าแทน ขวัญใจทำเชือกขาดอ่ะ มาให้ขวัญใจออกนะ เดิน ใส่กระดิ่งให้น้องไหมด้วยพี่ควาน กระดิ่งเอี้ยง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอดก่อนถอดเชือกออกก่อน กิ๊บก็หลุดโอ้โหยางยืดก็ขาด ไปเดินนี่จะไปไหนเดินสิ เอาเดินไปว่ะพี่หยกปล่อยแล้วเดิน
มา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 
ป้าขันใจ
มา ใส่หัวเร็วใส่หัวเร็วใส่หัวเร็วเออ ใส่หัวเร็ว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 
อ่ะขวัญใจเดินหลบแฉะไม่ต้องไปเล่นแฉะมาออกมานี่มา มาเลยมามามาไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นขวัญใจ
ว่านะ
ไปเลยขวัญใจเดินไปเลย <laughs> ไปนู่นไปเดิน ไปหนูไปหนูไปไป ถอยไปเลยขวัญใจไม่ต้องมาพี่หยกไป ไปอยู่เดินกับแม่เนาะ โอ้โหเอาแล้วขวัญใจเล่นขี้ตมละ ว้าย นี่นะเมื่อกี้ <laughs> สปานะคะที่ขัดผิวนะคะอบผิวขวัญใจขวัญใจ ขวัญใจจัดเต็มเลย โอ้โห ไปแม่บอกรีบกลับบ้านรีบกลับบ้าน มัวแต่เล่นเลยขวัญติดเล่นแล้วเราเนี่ยกลับบ้านกันดีกว่า
ปลาปังโอ้ย โอ้ย เอาน้องนี่
กิฟก็แตก
นี่เร็ว
โอ้โห <laughs> มาได้ขันใจ โอ้โหทำทรงเก็บอาการนะเราไปยืนกินนมต่อ นี่เนียนใช่ไหมล่ะ มันคือการสไลด์ที่เราจะไปกินนมนะเราต้องเล่นสไลเดอร์ก่อน โอ้เจ็บ <laughs> เจ็บไหมขวัญใจโอ้โหหนูเล่นสนุกหนูขำๆให้พี่หยกลูก
โอ้ยโอ้ย
กลับบ้านกันจ้า ค่ำแล้ว มืดแล้ว
มาดิข้างล่าง มามา
แม่มะลิมานี่มาถูตรงนี้นี่ แม่มะลิ
มา
<laughs> เดี๋ยวจะพาแม่มะลินะมาขัดตัวนะนี่ที่เก่าเวลาเดิม <laughs> นี่นะก็จะเป็นต้นนะต้นไม้ที่แม่มะลิชอบมาถูตัวเมื่อสมัยยังท้องขวัญใจอยู่นะ ไป
มามามา เอา
เอาเกาเกาเกาตัวแม่มะลิเกา ขวัญใจก็ไม่รู้จะเกายังไง <laughs> เฝ้าแม่ยืนเป็นกำลังใจให้แม่ ดูฝั่งนี้นะโอ้โหสะใจเลย เออ นี่ขวัญใจเรียกแม่แม่รีบเดินไปหาขวัญใจเลยนะนี่ เก่ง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  <laughs> เออ อีกคนก็คันนะอยากเกาอีกคนก็อยากเดิน อีกคนไม่อยากรอนะน่ะ เอาแม่มะลิรีบเกาเลยเร็วเร็วเดี๋ยวเราจะได้พาขวัญใจเดินต่อ เห็นไหมขวัญใจอยากเดินแล้วแม่มะลิก็รีบเกาอ่ะรีบถู ขวัญใจทุจ้าขวัญใจทุจ้าขวัญใจสวัสดีค่ะขวัญใจมา
มันตรงนี้
โอ้ <laughs> ขวัญใจอย่าไปขึ้นบันไดปู่ตามา เฮ้ย ขวัญใจทำความเคารพ ขวัญใจขอฝากเนื้อฝากตัวคุ้มครองดูแลขวัญใจด้วยนะคะ
มา มา ใส่มา
นี่นะเด็กมาถึงบ้านแล้วแม่เข้าคอกแล้วแต่ลูกยังไม่เข้าเลยนะ โอ้โหสนุกมันเลยนะอารมณ์ค้างอยู่ยังเลยยังไม่อยากเข้าบ้าน เนาะ อะไรอะไรบ้านหนูอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่าขวัญใจไม่ใช่มานี่มา เนียนนะเนียนนะเราเน่ะเนียน มาเลย ทำตัวเป็นนักสำรวจนะ มาเยอะเยอะเยอะพี่หยกพาเข้าบ้านเยอะเยอะ ขวัญเยอะ ขวัญมานี่เร็ว แฮะขวัญเยอะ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  ออกมาออกมาเยอะเยอะแฮะแฮะ ขวัญ มาเลย โอ้ เยอะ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 แม่มารีเข้าบ้านแล้วแม่เข้าบ้านแล้วมานี่มา นั้น แอบก่อน <laughs> แอบแม่ก่อนนะนู่นแม่อยู่ฝั่งนู้นนะขวัญใจแอบแม่ก่อนนะ เฮ้ยแม่จะมองเห็นหนูหรือเปล่านะ เฮ้ย ไป มาเข้าบ้านก่อนแล้วแม่เข้าแล้ว
มา เลย เลยเลย
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านแล้ว เฮ้ย เข้าบ้านแล้วจ้า ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะ <laughs> ก่อนที่อะไรมันจะพังไปกว่านี้นะก่อนที่จะมีข้าวของเสียหาย ถ้าถึงมือขวัญใจแล้วก็มีแต่คำว่าพังพังพัง โอ้อารมณ์ค้างอารมณ์ค้าง <laughs> อารมณ์เด็กน้อยค้าง โอ้ยจะเปิดออก <laughs> เพิ่งเข้าบ้านเองนะขวัญเพิ่งหนูเพิ่งเข้าบ้านนะเนี่ย อ้าว ไปแล้วตามหาพ่อจ๋าก่อน พ่อจ๋าพ่อจ๋าอยู่ไหนโอ้แวะไปหาพ่อนะคิดถึงพ่อเหรอขวัญ โอ้ยดูเด็กอ้อนพ่อนะ พ่อจ๋าวันนี้พ่อจ๋าไปไหนมาพ่อจ๋าทำไรอ่ะ โอ้วันนี้หนูคิดถึงพ่อจ๋ามากๆเลย เจอเด็กอ้อนนะเนี่ยเด็กอ้อนพ่อ พ่อจ๋าพ่อจ๋า ไปเข้าบ้านได้แล้วงั้นได้คุยกับพ่อแค่นี้เอาพ่อกอดหนูหน่อยพ่อ โอ้พ่อจะกล้ากอดไหมเนี่ย <laughs> ขี้ตมติดเต็มตัวเลยเนี่ย ฮะ พ่อกล้ากอดเด็กอ้วนยักษ์ไหม มาทักทายพ่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเข้าบ้านเดี๋ยวพ่อไปหา เข้าบ้านกันเนาะ โอ้โห อยู่กับพ่อก็เป็นอีกซิมนะเมื่อกี้ยังแบบว่า <laughs> ซนนะเนาะ เรียบร้อยขึ้นมาทันทีนะดูขวัญใจนะ ซิมสอง เมื่อกี้พี่หยกยังเห็นดื้อๆอยู่ตรงกองทรายอยู่เลยเมื่อกี้ ทำไมมาเรียบร้อยในชั่วพริบตานะ <laughs> แหมพี่หยกก็นินทาหนูเนาะ มา ไปไปเยอะๆๆๆๆๆๆไปแล้ว เข้าบ้านกันจ้า ไปเข้าบ้าน โอ้ เรียบร้อยจ้าถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> ทีนี้ก็ปิดประตูไว้แล้วก็มัดเชือกไว้ด้วยนะอีกความแน่นหนาอีกชั้นหนึ่งนะเมื่อกี้ไม่ได้มัดเชือกไว้ <laughs> หาเชือกมามัดอยู่โอเค ต่อไปก็ไปดื้อไปซนในคอกเลย